อดด
ดีครับฟอร์ดพี่แทนปาล์มสุดหล่ออ่ะเอามาเรื่อยๆเขาบอกว่าเอามาเรื่อยๆได้
สวัสดีครับ
จัดไปจัดไป
ถ้า
ไม่ได้ขายนานคนหนุกอ่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้แบบอย่าพูดอันนี้
เอ้ยขอโทษขอโทษ
ห้ามพูดว่ารถ มา
บินได้
ขอเธออย่าเลย TikTok มันน่ารัก
I I love I love I love TikTok
ที่สุดเลย จริงๆอ่ะพี่ตัวนี้เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะ
เราหรือว่าเราเป็นเปลี่ยนเป็นพูดเป็นภาษาไอ้นี่ไหมภาษาแบบใบไม้อะไรนั่นน่ะ
มีแล้ว
อุ้ยพูดไม่เป็น อันนี้เป็นของ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะขนจะขนไปจันหมดเลยนะ
เอาออออาไออ่อย ไอ้แหละ
นี
ออ่อีอัม
เรียบรี
อ่ะทุกคนแบบเรียบๆเป็นของออดอนะครับเป็นผ้าวอร์ม
ผ้าวอร์มแถบครับแถบดำนะเป็นแถบนะทุกคน นี่อันนี้เป็นแถบนะ ที่จริงใจครูบ้าจริงใจเลย
พี่ปาล์ม
อันนี้อะไรอ่ะ
พี่ปาล์ม ตัวแม่แดงก็คือไนกี้สีขาวที่พี่ปาล์ม
ใส่ไป
ไซส์
ไปใช่ไหม
ใส่ก่อน
ของร้านที่
อืม
โนนี่ครับ
แล้ว
โนนี่ครับ
โนนี่โนนี่
คือเอาตัวสีขาวใช่ไหม่
นี หื
ที่แม่แดง
มเอ้ยเหมือน feel ตำรวจ
อุ้ย
<laughs> feel ชุดสืบ
เออ
ชุดสืบ
เฮ้ย
ของของพี่มีมี่ตัวไหน
สวย
นี่สี่แปดยาวยี่สิบ
พี่มิมี่ตัวแรก
เท่าไหร่
เก้า สี่เก้า
อ่ะสี่แปดยาวยี่สิบเก้าครับผู้ใดครับเอาไปเลยครับสี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์ เออ
เออเอาไปเลยครับ
ค่าส่งเท่าไหร่
พิมพ์รับและตามมาด้วยชื่อได้เลยครับ
โนนี่ครับกริบ
ตัวนี้ประมาณ M ครับ เอ็ม แอล
เป็นแถบนะทุกคน
ค่าเดินทาง
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
ใครรับตัวนี้เป็นออดอนะ
สี่เก้าศูนย์นะ
อ่าแล้วสวยๆเลยครับผม
พี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ
ไซส์ เอ็ม แอล
ใช่แล้วซิปหน้าด้วย
อ่า
ซิปหน้าแบบนี้เลยครับ
สภาพกริบมากครับทุกคน
ใส่แบบ feel ผู้กองอ่ะ
นี
นี
เป็นของใหม่นะ
่
่ใช
เพิ่งมา
ใช่
่
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่จริงๆครับรับประกันพี่
แล้วคือใหม่อ่ะใหม่จริงๆ
พี่เล็กครับผม
เล็กครับ
บัญชีไหนนี่
บัญชีประกรณ์สัตว์อันเก่า
ไม่ได้ขายนานมากตื่นเต้นมาก
เท่าไหร่นะพี่ฟอร์ด
สี่เก้าศูนย์ครับวันนี้เอาไปแบบมีแถบขาวไหมครับอ่าพี่การ์เด้นเตรียมเลยครับ
อ่ะ
แป๊บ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 หนึ่ง
พี่
นี่นี่นี่
ครับพี
อ๋อ
นี่นี่
่
โอเคเรียบร้อยแล้วครับพี่เล็กแถบไปคนหนึ่งเรียบร้อย
อ่
แป๊บแป๊บแป๊บ
ขอบคุณคร
า
แป๊บหนึ่งคัรับพี่
บ อุ
นี่ไหม้แถบขาวไหม
ย มันมากแถบขาวแถบขาวแถบขาว
ตัวนี้น่าจะล้วนหน่อย
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะพี่อุ้ยมาแล้วครับอุ้ย
โอ้โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเอาเอาวอร์มน้ำเงินมาหน่อยจะให้ถ่ายรูปให้ดู
นี่ให้ดูนะครับว่าใหม่มากจริงๆใหม่มากแล้วบอกเลยว่าเป็นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมพูดเยอะไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปลิวนะพี่แบบนี้นะ
ไม่
ดูไม่เป็นประกรณ์เลยอะค่ะ
นี่ครับคุณประกรณ์
เออ
ใครถามหาแถบขาวแต่อันนี้ขาวไม่เต็มแขนเท่าไหร่ครับแต่ใหม่มากใหม่มากครับ
อ่ะอันนี้เป็นของ
คือแบบพูดเยอะไม่ได้ไม่เป็นไรนะแต่แบบ
อันนี้อันนี้ต้องแบบ ต้องพูดแบบเบาๆช้าๆ
อ่
พูด
นะครับ
า
เบาพูดเบาด้วย
เอ่อพี่แทนฝากเอาไอ้นั่นไปแชร์หน่อย
ดูไม่เป็นประกรณ์เลยอะ
แอปฟ้าเอาเข้าแล้วก็ไปแชร์หน่อยอ่ะตัวนี้นะครับเป็นของออดอนะ
เอา อ่ะ
อ่า
พี่ สวยมากจริงๆและบอกเลยว่าเป็นของ
แล้วแล้วเป็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วมันใหม่มาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใหม่มาก
ใช่ อุ้ยขอบคุณครับ พี่วันชัยมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าขอบคุณครับพี่วันชัย
อุ้ยอันนี้สวยมากอุ้ยใหม่มาก
สวยมาก
โอ้ยพาล่มด้วยโอ้โห
ไซส์ ใช่ ไซส์ เอ็กซ์ แอลเนี่ย
อุ้ยเอาอันนี้ไปให้ครูวิทูลไหมเปลี่ยนไหม
ได้แล้วแล้วแล้วแต่
แกน่าจะชอบแบบเนี้ย
มันตัวไหนเออเอาที่เหมาะกับแก
เออ
ต้องถามพี่พี่วันชัย
ว่าอันนี้สวยมากได้ไม่แกแกโอเคอยู่แล้วแหละ
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้สวยสวย
อุ้ยสวยมากเลยเนาะ
ใช่ไม่มันพอดีแกด้วยไงแกตัว
สวย
เออ
ใหญ่พอดีอ่ะ
อุ้ยสวยมาก
เออตัวนี้น่าสนใจมาก
สวย
เออ
โอ้อันนี้ดูดีรอ
เนาะ สวยมากเลยเนาะ
ถูกต้อง
อ่ะพี่วันชัยว่าไงครับ
พี่วันชัยอยากเอาตัวไหนให้พี่วิทูลครับพี่
อุ้ยสวยมาก อุ้ยแต่ข้าก็อยากได้อยู่นะ
นี่เองเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้สวยกว่า
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ดูดีมากเลยอ่ะไม่ไม่ตัวนี้กูเก็บดีกว่า
อุ้ยออกไปหลายตัวแล้วนี่
จริง
ตัวไหนก็ได้พี่วันชัยบอก
เออ
โอเคโอเค
ฟอร์ดเยอะแล้วน่ะ
ไม่ไม่ตัวนี้แบบเขาเขาโละออกหมดแล้วไงนุ่นเขาโละเสื้อออกหมด
ไปไปไปตัดสินใจไปเดี๋ยวตัวนี้ขอจำหน่ายเองนะ
อ่ะตัวนี้เอาเก็บไว้ดีกว่าเอาไปเที่ยวจันทร์ดีกว่า
อ่ะตัวนี้
ไอ้ ถ้าแชร์ที่หัวกูแชร์
อ๋อนี่ทำนี้
ไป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 เดี๋ยวจำหน่ายเองนะ
เออเอาเออระวังนะ
หืมพัดลมครับทุกคนแล้ว
อืม
โคตรกริบ
ไซส์อะไรไซส์อะไรไซส์ M ไซส์ L ครับผม
อืมแล้วโคตรกริบพี่ ซิปหน้าครับ ต้องใส่ดูต้องเห็นภาพ
เดี๋ยวผมใส่ให้ดูครับอกเท่าไหร่พี่แทนในตัวเนี้ย
อกเท่าไหร่ครับ
ใส่ใส่ใส่ก่อนใส่ก่อน
ประมาณอกสี่แปดยาวยี่แปดนะ
สี่แปดยี่สิบเก้าครับผม เป็นผ้าร่มนะทุกคนแล้วซิปหน้าด้วย อืมโอ้โหคุณพระที่จริงใจ
ใช่ครับผม แล้วเป็นผ้าร่มทั้งตัวนะครับ
โคตรเทพผ้าร่มนะหล่อมาก
นี่ปลายแขนแน่นๆแบบนี้เลย
แล้วกู
พาราเท่าไหร่พี่แทนตัวนี้
แล้วมันก็พิมพ์ account
เอาไปสี่เก้าศูนย์พอพารานี้
account
สี่สี่สี่เก้าศูนย์ครับ
เอาไปเลย
ไม่มีทะเลาะครับทุกคน
พิมพ์ พิมพ์รับและตามมาด้วยชื่อเล่นได้เลยนะครับผมไม่มีถลอกครับแล้วมีสกรีนด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับผม
อ่ะ เรียบร้อย
แล้วมันก็ขึ้นให้กูตัด
สวยๆเลยครับ
พอกูเที่ยงคืนมันมีมันบอกกูเที่ยงอยู่
เรียบร้อยพี่แทน
ตัวนี้ครับผมนกนะครับสีดำผ้าล่ม
งั้นถ้าวันนี้ถ้าเอ่อขายไม่หมดเดี๋ยวนี่เอาขนไปจันเลยนะ
อยากได้แบบที่ฟอร์ดใส่แบบที่ฟอร์ดใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว จัดการเอง
อุ้ยเอ๊ะ
ไม่ไม่ตัวนี้ขอจริงพี่อันนี้พูดจริง
อันอันนั้นสวยจริงด้วย
ใช่
เออสวยมากเลยอะ
อ่ะ
ชอบชอบเหมือนกัน
จริงแล้วมันใหม่มากอะ
เนาะ ใช่มันใหม่มาก
โอเคครับพี่โตโต้
อุ้ยสวยสวย
ตัวนี้มีใครสนใจไหมครับ เป็นสกรีนสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ไม่มีแตกไม่มีร้าวครับผม
มันไหม
บ้านเขียวนี่เลยครับบ้านเขียว
อืม
ไปคุณประกรณ์ต่อคุณประกรณ์ต่อเลย
อ่
มามา
เวลาเว้ย
า
อุ้ยสวยอ่ะ
ใครเขียนแล้วสวยจริงๆเลย
อุ้ย นี่ทุกคนอันนี้
บ้านเขียวนี่
อันนี้อันใหม่เลยนะทุกคนจริงๆใหม่แบบ
อุ้ยพี่วันชัยซื้อทุเรียนให้เหรอ
เออ
อ้าวขอบคุณครับพี่วันชัย
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่านเม้นต์กันด้วยครับแม่แม่กดใจรัวๆให้น้องจะได้เปิดการมองเห็นขอบคุณครับคนลงเยอะ
เฮ้ยมี
จังไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
กระดาษอยู่ไหนอะเขียนเลย
พอดีพอดี
ว่าของใครเท่าไหร่
เขียนไว้แล้ว
นี่ครับ อันนี้เป็นของนกนะพี่
ไม่เขียนบินอะ
ของนกนะครับ ผ้าร่มนะ
โอ้โหตัวนี้สวย
แมคโดนัลล์
สวยจัด
เฮ้ยพูดได้ไหมเนี่ย
ของนกนะครับ ฮะอะไรนะ
ใครนะ
อุ๊ย
ทำไมมันเขียนแมคโดนัลล์
ทุกคนตื่นเต้นมากเลยอะ
หยิบปากกาให้หน่อย
ตื่นเต้นมาก
เฮ้ยสวยสวยด้วยไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ อ่ะตัวนี้พี่
เป็นไรเหรอ
เป็นของนกตัวนี้ เอ็ม แอล ครับใช่ไหมพี่แทน
ใส่อะไรก็สวย
พี่แทนเอ็ม
ครับ
แอล ไหม
สี่แปดยาวยี่สิบเก้า L ครับ L
โอ้โหแล้ว
ตัวนี้ L ครับ
สวยจัด
แล้วปักแล้วผ้าร่มแล้วใหม่กีบ
อุ้ย ผ้าร่มพี่ไม่ร้อนจริงๆอ่ะ เอาไปพาราที่
ห้าเก้าศูนย์
เอาไปห้าเก้าศูนย์พอ
ใหม่กลิบของแท้
อุ้ยมาแล้วมาแล้วยอดมาแล้วขอบคุณครับ
ของครับครับ
อ่ะใครรับเอาไปเลยตัวนี้ห้าเก้าศูนย์พอ
เออ
เอาไปห้าเก้าศูนย์นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยอุ้ยพี่
สวยมากเออทุกคน
อ่าพี่เดือน
เดือน
เพื่อนของคร
มาเรียบร้
อุ้ยสุดยอัดขอบคุณ
บ
อย
ครับ
ผมจะบอกว่าตัวต่อไปนี่
ขอบคุณครับอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทีเด็ดสุดๆทีเด็ดสุดๆทีเด็ดสุดๆแชะแชะเอาแชะมาดิ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เดือนแซะก่อนแชะก่อน แชะแชะ
มึงพากูพูดเบาแล้วกูไม่ชินเลยอ่ะ
อุ้ยแชะอ่ะมามาแชะครับอุ้ยผิดด้าน
แชะ
อ่ะพี่เดือนแชะกดหนึ่งมาเลยครับพี่เดือนอุ้ยขอบคุณคร
เออครับผม
ับ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาไปต่อไปต่อไปต่อ
อุ้ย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 
ตัวที่โคตรร้ายอ่ะ
ทุกคนถ้าสมมุติว่ามันไม่หมดวันนี้นะผมจะเอาไปจันด้วยจริงๆอันนี้จะขนไปจันเลยเอาไปไลฟ์ที่นั่นเลย ขอบคุณครับอ่ะ
อืมโคตรร้าย
โอ
ตัวนี้สำหรั้บใครที่ชอบสีขาวนะครับ
ขาวดำที่จริงใจ
พี่เดือนสุดยอดอ่ะตัวนี้ ใครที่ชอบสีขาวนะครับเป็นซิปหน้าแบบนี้นะครับไซส์ L นะพี่เป็นของนกนะครับเป็นของนก
สวยมากคนนี้
ไซส์ L ตัวนี้เลย น้องเดือนสุดจริงขอบคุณครับอ่ะตัวนี้นะตัวนี้ไซส์ L นะใครที่ชอบผ้าร่มไม่ร้อนนะครับใส่แล้วไม่ร้อนพูดจริงว่ากันแดดได้
แล้ว แล้วคือสีขาวคือแบบสะอาดแบบนี้แล้วใหม่แบบเนี้ย
กันแดดได้ สีขาวสะอาดมากจริงๆ
เก่าส่งคืนครับตัวนี้บอกเลย
อ่ะมา ตัวนี้อุ้ยข้างในเป็นผ้าแบบระบายอากาศนะครับทุกคนเป็นผ้าแบบระบายอากาศใช่ใหม่มากไซส์
ใหม่มากทุกคนแบบใหม่จริงๆอะ
โหแล้วสวยสวยอ่ะ
L อ่ะตัวนี้ใครรับเอาไปเลยครับพี่แทนเท่าไหร่
หกเก้าศูนย์ครับ
เอาไปหกเก้าศูนย์พออุ้ยสวยมาก
สี่แปดยาวยี่สิบเก้าครับ L L ใส่สวยครับตัวนี้ แล้วสวยสวยจริงโอ้โห
อุ้ยสวยมาก
พิมพ์รับตามมาด้วยชื่อเล่นได้เลยนะครับ
อ่ะใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยพี่คุ้มมากจริงๆนี่
I love TikTok สวยจึ้ง
สวยมาก
เอามาแล้วแม่แด
อุ้ยแม่แด ง
ง
ง
พูดเสียงดังๆเลยสิ
หากกูพูดเบาก็พูดเบาตาม
เออทำไมแม่ง
อุ้ยแม่แดง
ระแวงจัด
แม่แดงแม่แดง
ทรงทรงระแวงไม่แดงไม่แดงของครับ
ขอบคุณครับ อุ้ยสุดยอด
เดี๋ยวนี้สวยจริง
โยนรูปด้วยนะบอกว่าโยนรูปด้วย
อุ้ยแต่แต่สวยมากจริงๆอ่ะแม่แดงครับ
โยนรูปด้วยนะคะ
มันแบบเขินๆอ่ะ มันแบบ
ปกรณ์ไม่เป็นตัวเองอ่ะ
ทั้งเขิน ทั้งเขินทั้งเก่ง
เออ นี่อ่ะแม่แดงแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยครับ
อ่านี่แถบขาวดิตรงนี้น่าจะจริงใจที่สุด
อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ไม่แดงขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะตอนนี้ได้กี่ละ
สนุกสนุกมีคนอยาก
ห้าหกหก
ห้าหกตัวอ่ะเอาสักสิบพอ
โอเค
วันนี้ขอแค่สิบตัวพอไป นี่ของไม่แดง
เนาะใหม่ๆเลยตัวนี้
อุ้ย
สีขาวที่ถามหาแถบขาวที่ตามหา
อุ้ยทุกคน ทุกคนผมจะเอาไปจันด้วยนะจริงๆต้องต้องแคปด้วยนะไอ้นี่ นี่ ใหม่เลย
แล้วใหม่ใหม่
ใหม่
ไอ้ถามหาสามแถบ อู้แล้วแล้วปักไอ้นี่ด้วยทีมฟุตบอลมาด้วย
ใหม่มาก
อุ้ยแฟนตัวนี้เท่าไหร่อ่ะสีแดง
โอ้โหแล้วเป็นผ้าล่ม
อุ้ยใหม่มาก
ห้าเก้าศูนย์
ไซส์ M อะไซส์
อุ้ยแทนสวยมากเลยอ่ะ
เอ็ม แอลโอ้โหสวยอะ
โอ้ยสวยมาก
สวยมาก
โอ้โหตัวนี้ขอไปขายถูกนะ
อุ้ยสวยมาก
แล้วผ้าคือดี
ใช
กันน้ำนะผ้า
เหมือนตัว
่
เนี้ย
เหมือนตัวเมื่อกี้เลย
ใช่ใช่
อยากให้ลองเทน้ำไม่ใส่แล้วมันจะไม่เข้าเลยน้ำอ่ะแบบกันกันน้ำอะไรเงี้ย
อุ้ยสวยมาก ใช่
กันน้ำออกด้วย
อุ้ยข้างในเป็นผ้าระบาย
อ่
ใหม่ใหม่สุดๆ
ระบายอากาศ
า
อุ้ยสวยมาก
สวยๆเลยครับตัวนี้
ตัวนี้สวยจริงผ้าร่มมาทุกคน
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับตัวนี้
เอ็ม แอล ครับตัวเนี้ย เอ็ม แอล อุ้ยสวย
สวยจริง
น้องฟอร์ดดูตื่นเต้นมากใช่ครับกลัว
มัน
กลัว
เราส่งวันไหนวันนี้เลยปะ
ส่งวันนี้เลยครับส่งวันนี้เลย
อ่ะ
อ่าตัวนี้ M ครับ
สี่หกยาวยี่สิบแปดครับเอ็ม
เอ็ม แอล ใส่ได้
แอลใส่ได้นะในแบบสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมน้ำหนัก
เครื่องปริ้นเราอยู่ไหนวะ
อุ้ยสวยมาก
โอ้โห
หันหลังหันหลังไปทีหันหลังไปที
อุ้ยสวยมาก
โคตรเท่ตรงนี้แล้วผ้าลมแล้วกริบครับโคตรกริบ
สวยมากทุกคนตัวนี้อุ้ยสวยมากใส่แล้วดูภูมิฐานมากเลย
ใช่
ฟิลฟิล
เฮ้ย
มีฮูนะทุกคนปรับปรับฮูได้ด้วย
อืม อุ้ยสวยมาก
พาราเท่าไหร่
อู้เอาไปเจ็ดเก้าศูนย์พอปกติขายเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ได้เลยนะ
อือ ใช่
อ่า
อ่ะตัวนี้รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยเอาไปเจ็ดเก้าศูนย์พอ
อุ้ยตัวนี้หล่อ
ตัวนี้ถ้าเก่าส่งคืนพี่
อุ้ยจริง
รับให้ปาล์มเอ้า
โอ้โห
โอ้ของครับพี่วันชัย
เหรอ
พี่
ของครับพี่วัน
อุ้ย
ชัย
ชัยของครับ
ครับ
สวย อุ้ยพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบอ่ะพี่เจี๊ยบอุ้ย
ของครับพี่วันชัย
คร
ไม่อะตัวันี้สวยมาก
บ ใช่สวยจริง
เออ สวยมาก
อุ้ยตัวนี้ใหม่มากอ่ะ
นั่นแหละ อู้สวยมาก
พี่วันชัยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของแม่
พี่วันชัยบอกพาไปตัดผม
กี่บาทโยนไว้นะแม่ไปโอเคครับได้เลยครับแม่แป้งขอบคุณมาก
คร
ไปตัดั
บ
พี่มาวันนี้
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
พี่ชัยบอกซื้อให้แล้วไปตัดผมด้วยนะ
เอ้ย
เออพี่วันชัยบอก
พี่วันชัยว่าหน้าตัดนะครับ
อุ้ยสวยมากจริง
พี่วันชัยบอกซื้อแล้วไปตัดผม
ตัวนี้หล่อจริง
เออตัวนี้สวยมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณดีๆครับ
ใส่เครื่องเครื่องเลยเนาะเนาะแต่งตัวดีๆอ่ะ
บขอบคุณครับ
ตัวนี้อะไรวะ
อุ้ยตัวนี้เท่มากเลยอ่ะ
อันเหนียวซับเลยไหม
อุ้ยสวยอ่ะเสียดาย
โอ้ นี่บ่นแล้วพี่